สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับช่องของเราอีกเช่นเคย Dark_wolf นะครับ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะครับ เป็นกล้องวงจรปิดครับ เป็นตัวนี้นี่เอง นี่ อ่า เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะ อันนี้ผม อ่า ซื้อแยกมานะครับ เป็น Memory Card นะครับ อ่า เป็น สามสิบสอง จิกครับ อ่า มันใส่ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่บ้านผมใช้อยู่นะครับ อ่า มันก็ความละเอียดความชัดคมนี่ถือว่าดีเลยผ่านเลยนะครับ อ่า ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคุณสมบัติเป็นยังไง อ่า มันดีตรงไหนยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้เองนะครับ ใช้แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อ่า แล้วก็เราจะได้บอกถึงความรู้สึกถึงคุณสมบัติของมันนะครับ อ่า สมัยนี้นะครับก็ควรจะต้องมีนะครับ สมัยนี้ควรจะต้องมีกล้องวงจรปิดไว้ติดบ้านบ้างนะครับ นะ เผื่อแบบกันขโมยหรือว่าโจรเข้าบ้านนะครับ นะเราจะได้มีหลักฐานไปแจ้งความหรือหาหลักฐานตามคนร้ายได้นะครับ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับ มาเปิดกล่องดีกว่า มา นี่ นี่ครับ ตัวแรกเป็น อ่า ตัว ตัวยึดนะครับ อ่า ติดกับฝาผนังหรือติดกับ อ่า อะไรก็ได้นะครับ อ่า อ่า ต่อไป นี่เป็นตัวกล้องเลยครับ นี่ ตัวกล้องนะครับ นี่ มี มีเสาสัญญาณอยู่สามอันเลยนะครับ อ่า สามแท่งนี้เลย นี่ครับ อ่า มันก็รับสัญญาณดีนะครับ อ่า ตัวกล้องก็เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ นี่ พลาสติกอย่างดีเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นนะครับ มีอินฟราเรดด้วยครับ สำหรับเวลากลางคืนนะครับ มันจะได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ มีอินฟราเรดถึง สิบเอ็ด ดวงล้อมรอบด้วยกันครับ นี่ท่านผู้ชมดูครับ มีอินฟราเรดล้อมรอบ สิบเอ็ด ดวงด้วยกันนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ก็จะมี อ่า ความละเอียดความคมชัดอยู่ที่ สาม ล้านพิกเซลนะครับ นี่ แล้วสามารถที่จะพูดโต้ตอบได้ครับ ผ่านกล้องได้เลยครับ อ่า เราต้องเข้าแอปไปแล้วเราก็เชื่อมต่อแล้วเราสามารถที่จะพูดโต้ตอบได้เลยครับ อ่า เชื่อมต่อได้แบบมี Wi-Fi แล้วก็ไม่มี Wi-Fi นะครับ ถ้ามี Wi-Fi เราก็ดูได้ทั่วโลกครับ อ่า เราไปข้างนอกหรือว่ามีงานติดธุระอะไร อ่า เราจะดูก็เข้าแอป แล้วเราก็ดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ ถ้าไม่มี Wi-Fi มันก็จะบันทึกเข้าเมมไว้นะครับ อ่า ตัวนี้หมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศาครับ ก้มเงยซ้ายขวาได้นะครับ อ่า กดเราสามารถที่จะใช้ อ่า ตั้งค่าในโทรศัพท์ได้เลย สามารถดูบนมือถือได้ทั้ง iOS และ Android ได้เลยนะครับ อ่า ได้ทั้งหมดเลยครับ อ่า ต่อไปก็จะมี อ่า อะแดปเตอร์นะครับ อ่า ต้องเสียบไว้ตลอดนะครับ ต้องหาปลั๊กเสียบไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟเข้าไปทำงานนะครับ อ่า แล้วก็มีสายชาร์จให้ครับ อ่า พร้อมอะแดปเตอร์เลย นี่ครับ เสียบเข้าไป อ่า รูก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ อ่า อันนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตด้วยนะครับ อ่า เราก็เสียบเข้าไปแล้วเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ อ่า ต่อไปก็จะมีนี่ครับ จะเป็น อ่า น็อตไว้สำหรับยึดนะครับ ตัวนี้นี่เอง อ่า ใช้สำหรับยึดผนังหรือติดที่ไหนก็ได้ตามที่ อ่า คุณต้องการนะครับ ต้องความสะดวกนะครับ อ่า วันนี้ก็ดูพร้อมกันได้ถึง สี่ จอนะครับ เชื่อมต่อกล้องได้สูงสุด ยี่สิบ ตัวในแอปเดียวกันครับ แชร์ไปยังโทรศัพท์มือถือได้ถึง สิบ เครื่องครับ อ่า ดูกล้องผ่านมือถือปรับหมุนสะดวกกล้องหมุนรอบได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา หมุนขึ้นลงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ อ่า ติดตั้งผ่านมือถือใช้งานได้เลย ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้และแจ้งเตือน มีความคมชัดสูงในโหมดกลางคืนครับ อ่า ตัวนี้ก็รับได้สูงสุดรับความจำเมมได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก อ่า ถ้าใช้ สิบหก จิกะไบต์ บันทึกย้อนหลังได้ สาม วัน ใช้ Memory Card สามสิบสอง จิกะไบต์ บันทึกย้อนหลังได้ หก วัน แต่ถ้าใช้เมม Memory Card หกสิบสี่ จิกะไบต์ บันทึกย้อนหลังได้ถึง สิบสี่ วัน อ่า สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ บันทึกย้อนหลังได้ ยี่สิบแปด วันหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เราจะมาดูในแอปกันว่าคมชัด ความคมชัดเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ตอนนี้ดีเลยทีเดียว แล้วการใช้การตั้งค่าแอปก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย